คบเจก็กรอบคือเก่าวะ อันนี้ก็ขายคือเก่าเด้อจ้า เนื้อแห้งเจเนาะห่อละ150เนาะ นี่ อันนี้ก็แคบหมูเจเนาะ อันนี้ห่อสามห่อ100ห่อละ35 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีจ้าพบพ้อกับสาวผู้ไทยไทยนครนครพนมค่ะ วันนี้จ้า กินอาหารเกาหลีเด้อจ้า ขออนุญาตเติมเครื่องปรุงเนาะที่ปรุงไว้แล้ว คลุก กินอาหารเกาหลีเด้อ กินแต่นั่นลายมือแล้ว มาลองกินอาหารเกาหลีดู อันนี้ก็ขายคือเก่าเด้อจ้า เนื้อแห้งเจเนาะห่อละ150เนาะ นี่ อันนี้ก็แคบหมูเจเนาะ อันนี้ห่อสามห่อ100ห่อละ35 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ ส่งเหมือนเดิมนะคะ เนาะ อันเซอร์ไว้แล้วเอาเซอร์อีกเนาะ นี่ค่อยกัน อันนี้ <laughs> มีกุ้ง กุ้งเจอีกแล้วมึงเจ้า นี่มันมี ก็ยังไม่ขล่นนะ เดี๋ยว อันนั้นก่อน โคเลโคเลมันก่อน ให้มันเข้ากันเข้าเครื่องเนาะ อันนี้เป็นมาม่าเจเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาห่อมาให้ดูว่า มันเป็นห่อสีเขียวเนาะ มันเป็นห่อสีเขียวแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตไต้หวันเนาะ หรือว่าที่ไหนที่เขาขายเนาะ มันเป็นมังสวิรัตินะคะ มาม่ามังสวิรัติเลย แบบห่อสีเขียวแบบนี้เนาะ นะ ข้างล่างเป็นถั่วงอก มาลองกินเบิ้งดู เขากินมาม่ากับอยากกินน้ำเขา ลองกินดูนะเพื่อนๆ แคบหมูกับกรอบ แคบเจ แคบเจกับกรอบคือเก่าวะ อันนี้เด้อฮอทดอกเจฮอทดอกมังสวิรัติ อันนี้ก็กุ้งมังสวิรัติเนาะ นี่ เบิ่ง จิ้มน้ำจิ้ม นี่จ้ะ กุ้งเนาะ กุ้งมังสวิรัติ ผัก อันนี้ก็ผักสลัดเนาะ เขาเอิ้นผักสลัดยังบ่ฮู้ แต่มันก็เป็นผักสลัดเหมือนกันนะเพื่อนๆ หนูชอบกินผักอยู่แล้วเนาะ ผักอันนั้นก็ได้ มาม่าเกาหลี เอ้ย บ่แม่นมาม่าเกาหลี มาม่าไต้หวัน มาม่ามังสวิรัติเพื่อนๆ เนาะ เข้ากัน เข้ากัน กินกับแคบเจเข้ากันจ้ะวะ แซ่บจ้ะ แซ่บ มา นี่น้ำจิ้มจ้ะ เบิ่ง กินฮอทดอกมา เนี่ย เป็นเห็ดบ่ เห็ดกับมัน เต้าหู้กับมันบ่ ข้างในเป็นแบบนี้ แซ่บอยู่ มันมีหลากหลายเนาะ น้ำจิ้ม มันก็เหมือนแคบหมู คือแคบหมูอีหลีหมู่เจ้า คือกินได้กับทุกอย่าง ยำ ส้มตำ ลาบ โอ้ย กินได้ กินกับน้ำพริกก็กินได้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้ มันก็คือแคบหมูนะ แต่มันหาอ้อมันๆ แซ่บๆ นี่นะ แบบ ก็ จักเอิญผัก แต่มันก็เป็นตระกูลสลัดเนาะเพื่อนๆตระกูลสลัดเหมือนกัน ค่ะ กุ้ง มา ห่อผัก แซ่บๆเนาะ ห่อผัก มาม่าอันนี้คือไม่ใส่ ไอ้นี่เนาะหนูปรุงรสน้ำมันเอง น้ำจิ้มเนาะ แบบ แซ่บ ฮอทดอกเจอันนี้ เนาะกินกับน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มบังหมด เติมซอสจ้า เติมซอส สะใจ ซอสเนาะ ค่อยเอ็ดเองนะ นะ แซ่บมัน ออกมันๆ ออกมันๆ แซ่บ ถ้าใครลองกินก็เหมือนแคบหมูเนาะ คือแคบหมูบ้านเฮาแหละ แซ่บ ฟังเสียงกรอบ ฟังเสียงกรอบเพื่อนๆ กรอบมากเนาะ แซ่บ ขออนุญาตใช้มือ อ่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม บ๊ายบาย